ข้อที่แปดกำหนดให้ A เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง B เท่ากับเซตของ เอ บี คู่อันดับต่อไปนี้คู่อันดับใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ดิเชียน A คูณ B โอ้โหคำถามข้อนี้เอาไปถามเด็กป สอง ดีกว่า มันง่ายเกินไปสำหรับพวกเองดูถูกกันเหลือเกิน อ่ะห้า A คูณ B ไม่เอาไม่อยากประท้วง ภาคใต้ใช่ไหมช่วงนี้ภาคใต้ประท้วงไม่เอาเราไม่ยุ่งกับคนใต้เดี๋ยวไปพูดอะไรถึงภาคใต้เดี๋ยวถูกด่านะครับ ได้ดูไหมโซเชียลแคม สาวใต้ด่าคนภาคอีสาน เป็นไงล่ะ เราไม่เกี่ยว อ่ะคูณกันครับ A เป็นหนึ่ง สอง B เป็นอะไรครับ B เป็นอะไร B เป็น A กับ B ผลคูณ A คูณ B เอา A มาจาก A เอา B มาจาก B เพราะฉะนั้น A เป็นอะไรครับหนึ่ง B เป็น A A เป็นหนึ่ง B เป็น B ได้คู่อันดับ หนึ่ง A กับ หนึ่ง B ต่อไปเอาอะไรจับเอาสองจับสองไปจับ A แล้วก็สองไปจับ B ได้คู่อันดับ สอง A กับคู่อันดับ สอง B อ่ะ คู่อันดับไหนครับอยู่ในผลคูณคาร์ดิเชียน A คูณ B สอง B อยู่ไหม สอง B อยู่ไหมครับ สอง B B A เอ๊ะจบแล้วนี่คู่อันดับไหนอยู่ใช่ไหม อยู่จบเลยครับตอบข้อหนึ่งครับ ก็นี่ครับ สอง B อยู่ไหมครับ บี เอ อยู่ไหมครับมีไหม บี เอ ไม่มี A หนึ่ง มีแต่หนึ่ง A ใช่ไหมหนึ่ง สอง ไม่มีครับตอบข้อ หนึ่งครับจบ